เป็นฝ่ายเสิร์ฟแล้วก็ทางฝั่งรุกเอาละครับ ตีเบาเอาแล้วแม่ยังเข้าไม่จุดครับตัวเซตทำงานได้ไม่ถนัดนัก ตั้งลูกไม่ดีนัก ขึ้นหัวเสา ลูกนี้ออกครับ นี่เป็นตัวเสิร์ฟหนักเสิร์ฟแรงของเราครับออน เซต เซตเลยครับ เซตนั้น control ลูกได้ดีกว่าตีลูกนี้ตั้งขึ้นไปได้วันนาโบแก้วครับ ตั้งสวย เอาแล้วครับเหนียวแน่นกันอยู่จากแดนหลัง ลูกนี้บล็อกแต่ว่าลูกออก เราได้แต้มเก้าต่อแปด
ครับเป็นผลงานของ onuma ครับ นักตบจากสุราษฎร์ธานี
ก็ดูออกว่าเราสู้ได้ มาแล้วครับหมายเลขหก อนุมาสิทธิรักษ์ครับพอขึ้นมาข้างหน้าแล้วนี่เธอตีได้หลากหลาย
ลูกที่ถนัดนะครับหัวเสาทางด้านซ้ายนะครับ
พุสลาเสิร์ฟครับนี่คือคนเสิร์ฟที่สามารถเลือกจุดลงได้หมดนี่ครับตัวเซตทำงานลำบากต้องวิ่งเซต ตั้งลูกนี้หนักไปนิดหนึ่งครับลูกโด่งนี่ทำให้มือเซตเซตลำบากแต่ว่า onuma นั้นเธอตีได้ทุกอย่าง ลูกตั้งลูกมากแล้วหมุนมากนี่คนเซตเซตลำบากหน่อย สิบสองสิบแปด เปียนุชลงมาครับรับลูกเสิร์ฟ โอลิเวอร์ออชัดครับ กัปตันทีม เป็นผู้เสิร์ฟ ตั้งดีมาก เลือกได้หมดครับเพราะว่าถ้าหากว่าตั้งดีมากนี่อยู่ที่ตัวเซตแล้วว่าจะส่งสัญญาณก่อนหน้านั้นว่าอย่างไร ส่งสัญญาณตัวเซตจะบอกเลยว่าถ้าหากว่าตั้งเข้าจุดเมื่อไหร่ครับ ใครจะเป็นคนทำและถ้าหากว่าตั้งเข้าจุดนี้จะทำให้ตัวเซตมีทางเลือกเยอะ ขออนุมาเสิร์ฟ ลงครับ ยี่สิบสิบสอง ตั้งใช้ได้ครับลูกอาจจะโค้งสักหน่อยนะครับเอาละครับมีโอกาสแล้วคราวนี้จากแดนหลังครับ โอ้ลูกนี้ ลูก พลิกเน็ตทำให้เสียจังหวะตอนรับบอลแรกเนี่ยครับมาจากแดนหลังออนุมา จังหวะเสียครับคือยืนเต็มเท้าที่ว่าลูกมาแรงแล้ว มาริกาเสิร์ฟครับตามหลัง ห้าหก ตั้งได้ดีมาก เอาละครับพอไหว จากแดนหลังครับ ได้อีกทีไหมเอาละครับรับออกไปแล้ว
ครับ
หกเท่ากัน
จากอรอุมาสิทธิรักษ์ครับลุกจากแดนหลังในตำแหน่งที่หนึ่ง
ตั้งดี เอา ขึ้นแล้วครับ อืมต้องแก้ไข โดนแล้วครับแบบนี้ หยอดข้างตัวครับมา ขึ้นไปแล้วนี่ทำท่าเหมือนตีครับแต่ว่าพอเห็นมีพื้นที่ว่างก็หยอดข้างตัว เนี่ยครับ
Time out by Australia.
ออสเตรเลีย โอลิเวียออชัสเสิร์ฟตั้งดีครับ ตัวเซตก็เปลี่ยนนะครับของเรา
เป็นบอลสูตรนะครับ ไหลหลังแล้วตามมาทับบีหน้าของอรอุมา ครับเห็นผู้จัดการทีมนะครับกิติพลพิทชัยครับ นั่งอยู่ด้านหลัง
ตั้งไม่ดีครับต้องตีจากแดนหลังโอ้โหแต่ว่าตีได้สุดยอดครับ onuma สิทธิรักษ์ under กลับหลังด้วยนะครับ ตั้งไม่ดีนี่ เซตที่สามครับ ตั้งไม่ดีหัวเสาโรกมาแล้วครับ ไม่ดีก็ตีได้ครับต้อง under ครับลูกที่สาม onuma ตีลงไปได้อีกหนึ่งแต้มครับ ริเบโรนั้นเป็นวรรณาบัวแก้วหมายเลขหนึ่ง ตั้งใช้ได้หัวเสาเอาแล้วครับโรก บอลที่สองครับสุดท้ายonuma ตีเบานิ่มเลยครับ เห็นคู่ต่อสู้ถอยหลังไปอยู่ท้ายคอร์ตนะครับ เธอขึ้นไปแล้วนี่ตีแปะเลยครับลงกลางวงทุกคนได้ได้ยืนมอง ตั้งดีมาก เอาละครับรีบไปไหมลงไหมครับ เอาละครับลง สิบต่อเจ็ด ใครที่แล้วก็มองแม่ไม่รับจะดีกว่าไหมเนี่ย เอาละครับสวยมากครับ เอาละครับเล่นเร็วปลายนิ้ว ต้อง under หัวจัดมาเอาละครับเราเป็นโอกาสของเราแล้ว onuma onuma นี่แม่ขึ้นหัวเสานี่เชื่อขนมกินได้จริงๆนี่ครับ ทีมครับ โอลิเวียออชัสเสิร์ฟเสิร์ฟดีด้วยครับเอาแล้วครับต้องแก้ไขแล้ว แม่เขาตั้งไม่ดีครับแก้เราแก้ไปธรรมดาธรรมดาเขาตั้งไม่ดีลูกนี้หนักหน่อยครับลูกหนักเซตลำบากหน่อย ต้องตีประคองลึกเอาแล้วครับช้าๆอ้าวปลิ้น อ้าวเอาแล้วครับเป็นของเรา วันนี้เราเห็นลูกคลุกคลิก แบบที่ไม่ค่อยเคยเห็นทีมเราเล่นนะครับมีเยอะมาก
Time out by Australia.
ออสเตรเลียขอเวลาพักสามสิบวินาที บอลที่สองครับ ลึกไปนิดหนึ่งต้องแต่งอ้าว หยอดก็ได้ครับถาประภัยพันธ์ครับตีได้หยอดได้ แล้วก็ ครับ เราชมโฆษณาครู่เดียวครับเดี๋ยวมาสรุปนะครับว่าเราชนะยี่สิบห้าทั้งสามเซตแล้วก็สิบเจ็ด สิบห้า สิบเจ็ดครับเซตแรกได้สิบเจ็ด ออสเตรเลียนะครับเซตที่สองได้สิบห้าและเซตสุดท้ายได้สิบเจ็ด สามศูนย์ครับตอนนี้ชมโฆษณาครู่เดียวครับ